ดีค่ะทุกคนพบกับฟุก POLIMAXX อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มากินอีกเหมือนเดิมถ้าเรื่องกินถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามากๆแต่วันนี้นะคะฟุกจะพาทุกคนหนีออกมาจากกรุงเทพมาทางโซนภาคอีสานนะคะ มากินย่างเนยแบบแคมปิ้งค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ที่ร้านย่างเนย The Forest เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอสั่งอาหารก่อน สำหรับร้านย่างเนย The Forest นะคะ ก็เปิดเวลา 18:30 นะคะ หรือว่า 6 โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองแวะมาใช้บริการได้แต่บอกก่อนเลยว่า มาตั้งแต่ 6 โมงก็คือมีคนมารอร้านเปิดแล้วนะคะ ทุกคนแสดงว่ามันอร่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมาให้ได้นะคะ ที่นี่ก็มีเพลงบรรยากาศแบบแคมปิ้งคนเยอะมากทุกวันค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปย่างเนยกันต่อก่อนนะคะ และถ้าใครนะคะที่เบื่อบรรยากาศกรุงเทพนะคะ ก็สามารถแวะมาทางโซนอีสานมาที่จังหวัดชัยภูมิได้ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวนะคะ ธรรมชาติเยอะแล้วก็มีวัดวาที่สวยงามที่สำคัญอย่าลืมมากินย่างเนย The Forest เด็ดขาด ถ้าใครมาชัยภูมิแล้วไม่มาย่างเนย The Forest ถือว่ามาไม่ถึงชัยภูมินะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง Facebook ของเราด้วยนะคะ มีข่าวสารสาระดีๆนะคะ ไว้คอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย